หนึ่งสอง เอาไม่กินแล้วไม่กินอ่ะหนึ่งสองสาม กินหนึ่งอ้าม ว่ายเอาดับไฟหมดเลย
ดับไฟทำไม
ทำไม
บ่าย 2 โมงให้ดับไฟลูก
หนึ่งสองสามนี่อ่ะอ้าม มันเป็นไง ไอติมมันรสชาติเป็นไงลูก อีกทีหนึ่ง สองสาม อ้ามอ้ามเนี่ยอ้าม อ้ามหนึ่งอ้าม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  มันเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวไหมลูก ยังเปรี้ยวไม่เลิกเลย